อาจารย์เขามาแน่ใส่ตีละ
สาว ตื่นมาท่านกำลังตื่นนะ จ้าสวยด้วยจ้าสวย จ้า เดี๋ยวสวยๆลูกมา ให้อาจารย์ไปเอ้ฮะเอ้
โอ้เก่ง
ฮะ ฮะ มัน เนี่ยฮะ มา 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 สูงบน สูงอ่ะยัง บนสูงไป ไป ไปฮะ
อ่ามาอีกค่ะให้น้องอีกอันหนึ่งลูก
ถอยเอาสนองถอย ครับ เอาบน ไปครับ ครับเฮ้ยหนูเก่งเว้ยบนสูง
วันนี้จันเจ้าจะไปใส่บาตรแทนพี่ดาว วันนี้เราอาบน้ำไม่ทัน ก็ไปแบบอย่างนี้แหละ วันนี้พระอาจารย์มาแต่เช้า ไปแล้วค่ะ ถือตะกร้าผ่านแม่แป้งไปแล้วมา เออน้องดาวไม่ต้องใส่ก็ไม่เป็นไร จันเจ้าใส่แทนแล้วเป็นตัวแทนของครอบครัวแล้ว
ใส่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 ละอาจารย์มา
นิมนต์อาจารย์เขามาแน่ใส่ตีละ
สาว ตื่นมาท่านกำลังตื่นนะ เอา เดี๋ยวเอากล้วยเอาอย่างมา เอา
พระอาจารย์มาองค์เดียววันนี้
ไม่ได้ใครลุกนะเอา เนี่ยหามือ ฮะ อาจารย์มาเป็นยังไงมั้ย มันครับอาจารย์ เอา ยี่ปุ่นอะไรจับกล้องเลยบ่เอา จ้าสวยด้วยจ้าสวย จ้า เดี๋ยวสวยๆลูกมา ให้อาจารย์ไป ฮะเอ้
โอ้เก่งแต่ว่า
มาถอย เนื้อมา เนื้อดิน ว่าจะมาสององค์ตื่นมาท่านอาจารย์ ตื่นสายครับผมเอา เอาเดี๋ยวผมให้รางวัลเดี๋ยวผมให้รางวัลให้ใส่บาตรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวจ้าลืมถือบ่ดิ
จ้าไป
เอาเอา ฮะเฮ้ยทำฮะ ฮะฮะฮะเฮ้ย
<laughs> ปัจจัยน้ำลูกปัจจัยน้ำ เอาหมุนไหมหมุนไหม ตั้งลำไหมตั้งลำไหม
เดี๋ยวไปอะไรมันเดี๋ยวไปอะไรมัน
อย่าเลี้ยง
อันนั้นสร้างพระท่านยาวนุ่งเห็นกล้วยเดี๋ยวบัดนี้เอากล้วยมาจังหน่วยก่อน
เลี้ยง เลี้ยงตาม เลี้ยงตามไม่ได้พออีกเอาอันหลัง
เอาเห็น อ่า
เอารางวัลก่อนเอารางวัลก่อน
มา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 
ไปไปใส่บาตรก่อนมาสินี่
ใส่ปัจจัยก่อนลูกอ่าอ่าอ่า
ไปใจก่อนลูก
จ้าสวย
เออ
จ้าสวยก่อนจ้าเห็นกล้วยเดี๋ยวบัดเดือน
พี่เดือน
บน สูง บนจ้าสวยเออ เอาไปอาจารย์เอาไปอาจารย์ เออเป็นกล้วยเอากล้วยมากล้วยมา
เอากล้วยกินมานี่ ไปโยนให้พี่เดือนซะบันนี้ลุงเอากล้วยไว้ให้จันเจ้าเออ
นอนลงมานี่นอนลง
อ่ะนอนลงรับพ่อลูก
ครับรับพ่อนอนลงนอน อากาศเย็นน้ำเดี๋ยวลง เออเอาเดี๋ยวลงกลับไปดินอนลง ขาขาลูกขาขาเออนอน นี่ครับ เอาลูกเอา เอาไม่ได้ไม่อยากทำ บ่เป็นยังครับบ่เป็นยังอ่ะ เอา
สาธุโอ้ยเนาะคือลิงอีหลีได้นอนน้อยๆนี่
วันอาบน้ำแต่งตัวใส่บาตรได้ปฏิบัติทำ ตื่นสาย จึงแบบอยากกินกินกิน นะครับ
โอ้ใส่ข้างหน้าบ้านได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ใส่กับน้องเมื่อกี้
เอาไม่เป็นไรค่ะใส่ข้างหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาดาวก็ได้เดี๋ยวเอาดาวมาให้ไปตัดตัดเดี๋ยว ไปไปปลูกกัน
เอออาจารย์เจ้าไปผูกก่อนเดี๋ยวพี่ดาวออกมา ตอนนี้ ถึงคิวน้องดาวไปใส่บาตรแล้ว นะแต่ว่าของที่จะใส่บาตรหมด ก็ต้องไปใส่กับแขกนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวองค์การสวนสัตว์นะ ไปแล้วค่ะ เอาพ่อเนี่ยปัจจัยไปใส่น้ำเพิ่นเอา วันครับวันนำพ่อได้เอา
ตื่นสาย
ไปไปไป ไปลูกไป
ฮะ ฮะ
ท่านเว่าเรื่องเฮ็ดบุญและบุญเป็นย่างจำเอาจำเอาได้
เป็นเทียบกล่องหินเลย
ท่านเว่าเรื่องเฮ็ดบุญเลยย่างจำเอาจำเอา
ที่อยากให้น้องเขาใส่บาตรที่ก็นั่งลงสาธุก็ยื่นให้น้องใส่บาตรก็ได้ครับ มาใกล้เลยครับมาใกล้มามาฮัลโหล ครับ ครับนั่งลงยกสาธุแล้วก็ยื่นให้ช้างครับ เอา อาจารย์ที่มันจะขึ้นแล้วครับ ยกสาธุแล้วก็ยื่นให้ช้างครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องเขาแสนรู้ครับ ในครอบครัวและชีวิตมีความสุขครับผมแต่ยื่นให้ช้างครับอันหนึ่งครับอันเดียวครับอันเดียวก่อนก็ได้
ยืนอันเดียวก่อนลูก
ครับอาจารย์ยุบแล้วครับ เดี๋ยวเราจับเอาครับ ครับมามา มา ครับมา เนี่ยมา มามา มามา มา คุณคุณ คุณ คุณคุณ ไป ไป ไปละ เออ
อ่ามาอีกค่ะให้น้องอีกอันหนึ่งลูก
ไปไปกับน้องไป ครับเอาคุณ เอาครับ เออหนูเก่งเว้ย ไปอีกขยับอีก ไป ฮะ
อ่าปัจจัยเจ้าของใส่น้ำลูก
ไป ฮะเออกราบลงกราบ
เย่ กราบลงด้วยกราบลงด้วย
กราบด้วยกราบเสียง มาลูกมามานั่งรับพรลูกมา นี่นี่มันลูก
มานั่งรับพรข้างๆน้องเลยลูกเออนั่งลงลุงก็อยู่ลุงก็อยู่
ได้ครับ
ได้ค่ะได้
ให้น้องก็ได้ครับนี่นั่งนั่งนั่งลูกเออ
นั่งกับช้างเลยใกล้ช้างเลย
เอาเจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บสูงใส่ ใส่ฮะเออเอานั่งลูกเอาเอารับพร เอา
พรนะขอให้มี
เอาถ่ายรูปให้ให้น้องเขาถ่ายรูปให้ก็ได้ครับเอา ครับพอครับผมเอา
อาภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังภะลั
เอา
ส
ง
สาธุกราบลูกกราบเสียง
าธุ
สาธุเสียง สาธุเสียง
แล้วไปดูตัวเองที่ช่องช้างพลายดาวมงคลนะคะใน YouTube เด้อหนูละแอบถ่ายคลิปไว้อยู่เดี๋ยวหนูจะลงเช้านี้ละค่ะ
เอา
<laughs> ค่ะ
ถ่ายรูปไหม ไม่ถ่ายรูป เอา มาแล้วครับถ่ายรูปยืนคนละข้างก็ได้
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
ฝั่งนี้ด้วยลูกฮะ เดี๋ยวคนละฝั่ง เอา เอานี่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่คนละฝั่งลูก เอ้ยเอา
<laughs>
อ่ะบน บน บนหัวบนยกมันขึ้นด้วยลูกบน เอา บนหัว
ดูป๊าป๊าดูดูป๊าป๊า
บน บน
ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊า
เอา เอา โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอามาเร็ว ครับ
น้องดาวขอบคุณครับเออ อาบน้ำไม่ทัน <laughs> หนาว มา เนี่ยค่ะ ปกติก็จะอาบน้ำทุกเช้าแล้วก็ใส่บาตร แล้วเข้าบ้าน ก็เราเองทำไมมอมแมมจัง มอมแมมเหมือนพี่ดาวเลยวันนี้ นี่ นะคะเราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ใส่ทั้งพี่ดาวได้ใส่ทั้งน้องจันเจ้าเลยนะคะวันนี้ ฮะ นี่นะคะอันนี้เราก็จะ เริ่มทำความสะอาดกันนะคะบรรยากาศช่วงเช้าอาจจะแบบยังไม่สะอาดสะอ้านนะคะ เอฟ ซี กำลังจะเริ่มทำความสะอาดกันในช่วงเช้านะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ